ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่มั่นคงความหนักแน่น และยืนยาวสมหวัง การมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ จะช่วยส่งเสริมให้ท่านมีรากฐานที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นในทุกๆด้าน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักมีบุคลิกที่สง่างามสวยหล่อไม่ถือตัว รักความสวยงามเป็นชีวิตจิตใจ รักความสนุกสนานร่าเริง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่สบาย มีความสุขทั้งกายและใจ ทั้งยังเป็นงานที่มีความมั่นคงอีกด้วย หากมีเพื่อนท่านจะได้เพื่อนที่ ไม่ดีชอบเที่ยวเตร่ชอบเข้าสังคม ถ้ามีการเจรจาติดต่อ มักจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้รับลาภผลเป็นเงินทองและอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากมาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ท่านจะมีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังและมีความมั่นคงที่ดี ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะมีครอบครัวหุ้นส่วนและคนรักที่มีความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันดี มีความสุขเข้าอกเข้าใจต่อกัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องและครอบครัวของท่าน จะมั่งมีไปด้วยทรัพย์สินเงินตราที่ดินเรือกสวนไร่นาเป็นจำนวนมากมาย ท่านจะมีบ้านเรือนที่ใหญ่โตมีความสุข ถ้าต้องการมีบุตร ท่านจะได้บุตรที่ดี ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านกำลังศึกษา อยู่จะมีการเดินทางเกิดขึ้น โดยการเดินทางนั้นจะเป็นการเดินทางระยะไกล และท่านจะได้รับความสุขและมีความสำเร็จอย่างแน่นอน ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภครั้งใหญ่และมีความมั่นคง เช่น โชคลาภที่เกี่ยวกับที่ดิน อาจได้รับเงินค่านายหน้าจากการค้าที่ดินเป็นต้น ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ให้ท่านระวังเกี่ยวกับท่านจะพบกับอุปสรรคหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้น โดยมักจะเกิดขึ้นจากข้อพิพาทในเรื่องที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ และอาจมีความเสียหายทางด้านการเงินเกิดขึ้น ซึ่งมีความเกี่ยวพันกันกับที่ดิน พืช สวน ไร่นา หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงความคล่องแคล่วว่องไวที่เสมือนสายลม ที่ช่วยหนุนนำสิ่งดีๆ แต่ลมแรงที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดความผันผวนต่างๆขึ้นได้ ไพ่บอกความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมีความฉลาดกระฉับกระเฉงคล่องแคล่ว ชอบด่วนตัดสินใจ พูดไม่คิดจนเป็นปัญหาบ่อยครั้ง แต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นจะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยความว่องไวและปราดเปรียว ไพ่บอกด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ของความผันผวนด้านการงานที่เกิดขึ้น งานที่ตั้งความหวังไว้อาจถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน มีเกณฑ์ได้รับความเสียหาย ในเอกสารสัญญาต่างๆที่ไม่สมบูรณ์ และเกิดจากความเสียเปรียบ การติดต่อสื่อสารไม่มีความแน่นอน อาจมีความผิดพลาด มีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น และอาจผิดนัดกับเพื่อนคู่ค้าต่างๆได้ ไพ่บอกด้านการเงิน เกณฑ์การเงินของท่านมีการหมุนเวียนและมีการผันผวนอย่างรวดเร็ว ให้ระวังอาจได้รับเช็คเด้ง ท่านมีเรื่องหนี้สินที่ต้องเสียเงินเพื่อชำระผัดผ่อนทั้งบ้าน ที่ดิน และยานพาหนะ บ้านที่พัก มักอยู่ในทำเลที่ตั้งไม่ค่อยมีความปลอดภัยเท่าใดนัก ไพ่บอกด้านความรักและเพศตรงข้าม ให้ท่านระวัง ท่านจะพบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม ที่มีการพูดจาไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย ชอบโป้ปดมดเท็จ เชื่อถือไม่ได้เลย ไพ่บอกด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องในครอบครัวของท่าน ไม่ค่อยมีความรักสามัคคีกันเท่าใดนัก มักมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวไม่ยั่งยืน หากมีบุตร มักจะได้บุตรที่ไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งสอน หากต้องริเริ่มการใดๆมักจะมีความเสี่ยงสูง จึงไม่ควรลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่บอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านอาจมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลอย่างกระทันหัน ไพ่บอกด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านจะรับความสำเร็จเพียงครึ่งเดียว ท่านจะอับโชค ไม่สำเร็จสมหวังดังใจที่ต้องการได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังเมื่อได้ไพ่ใบนี้ ให้ท่านระวังพฤติกรรมการพูดที่ไม่ค่อยคิดของท่านเข้าไว้ เพราะจะทำให้เกิดอุปสรรคหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ ควรตรวจสอบเอกสารสัญญาต่างๆที่เสียเปรียบ และมีความละเอียดรอบคอบในการตรวจเอกสารต่างๆให้ดี และท่านจะมีเกณฑ์อาจถูกดำเนินคดีฟ้องร้องกันได้ การเจรจามีความผิดพลาด ทำอะไรก็ไม่สำเร็จดังใจในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับสำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ ซึ่งไพ่บอกว่า ความรุนแรงดั่งพายุฝน ที่มีอานุภาพทรงพลังและมีอำนาจทำลายล้างสูง ถ้าเป็นในทางบวกจะดีมาก แต่ถ้าเป็นในทางลบจะร้ายกาจเป็นที่สุด ไพ่บ่งบอกความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีลักษณะที่แข็งแกร่ง เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย ไพ่บ่งบอกความหมายด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ต้องอาศัยความขยัน และใช้ความรอบคอบ ต้องมีความสุขสุขุมเยือกเย็น การติดต่อเจรจาต้องใช้ไหวพริบและเล่ห์กล แต่จะมีผู้คอยให้ความช่วยเหลือ และคอยสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลัง ไพ่บ่งบอกด้านการเงิน ท่านต้องทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง จึงจะได้มาซึ่งเงินทองและทรัพย์สินต่างๆ ซึ่งเป็นของตนเอง ไพ่บอกความหมายด้านความรักและเพศตรงข้าม ขอให้ระมัดระวังเรื่องหุ้นส่วน หรือเพศตรงข้าม จะนำพาความเดือดร้อนมาให้ท่าน ไพ่บอกด้านบุตรและบริวาร ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุของบุตรและบริวาร จากการเดินทางท่องเที่ยวทางน้ำ หรือเกี่ยวกับน้ำ ไพ่บ่งบอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ระวังท่านจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพ เกี่ยวกับระบบลำไส้ หรือหากท่านมีการเดินทาง ก็จะไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ท่านมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินซ่อมแซมรถยนต์ เช่นหม้อน้ำรถ หรือแบตเตอรี่เป็นต้น ไพ่บ่งบอกด้านโชคลาภ ท่านมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภและความสำเร็จมาสู่ท่านอย่างคาดไม่ถึง ดังนั้นท่านที่ได้ใบนี้สิ่งที่ควรระวังคือ ท่านมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมบ้านเรือน เช่นหลังคารั่ว ท่อน้ำแตก รวมทั้งยังอาจได้รับอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยเรือหรือทางน้ำ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงความคล่องแคล่วว่องไวที่เสมือนสายลม ที่ช่วยหนุนนำสิ่งดีๆ แต่ลมแรงที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดความผันผวนต่างๆขึ้นได้ ไพ่บอกความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมีความฉลาดกระฉับกระเฉงคล่องแคล่ว ชอบด่วนตัดสินใจ พูดไม่คิดจนเป็นปัญหาบ่อยครั้ง แต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นจะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยความว่องไวและปราดเปรียว ไพ่บอกด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ของความผันผวนด้านการงานที่เกิดขึ้น งานที่ตั้งความหวังไว้อาจถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน มีเกณฑ์ได้รับความเสียหาย ในเอกสารสัญญาต่างๆที่ไม่สมบูรณ์ และเกิดจากความเสียเปรียบ การติดต่อสื่อสารไม่มีความแน่นอน อาจมีความผิดพลาด มีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น และอาจผิดนัดกับเพื่อนคู่ค้าต่างๆได้ ไพ่บอกด้านการเงิน เกณฑ์การเงินของท่านมีการหมุนเวียนและมีการผันผวนอย่างรวดเร็ว ให้ระวังอาจได้รับเช็คเด้ง ท่านมีเรื่องหนี้สินที่ต้องเสียเงินเพื่อชำระผัดผ่อนทั้งบ้าน ที่ดิน และยานพาหนะ บ้านที่พัก มักอยู่ในทำเลที่ตั้งไม่ค่อยมีความปลอดภัยเท่าใดนัก ไพ่บอกด้านความรักและเพศตรงข้าม ให้ท่านระวัง ท่านจะพบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม ที่มีการพูดจาไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย ชอบโป้ปดมดเท็จ เชื่อถือไม่ได้เลย ไพ่บอกด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องในครอบครัวของท่าน ไม่ค่อยมีความรักสามัคคีกันเท่าใดนัก มักมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวไม่ยั่งยืน หากมีบุตร มักจะได้บุตรที่ไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งสอน หากต้องริเริ่มการใดๆมักจะมีความเสี่ยงสูง จึงไม่ควรลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่บอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านอาจมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลอย่างกระทันหัน ไพ่บอกด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านจะรับความสำเร็จเพียงครึ่งเดียว ท่านจะอับโชค ไม่สำเร็จสมหวังดังใจที่ต้องการได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังเมื่อได้ไพ่ใบนี้ ให้ท่านระวังพฤติกรรมการพูดที่ไม่ค่อยคิดของท่านเข้าไว้ เพราะจะทำให้เกิดอุปสรรคหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ ควรตรวจสอบเอกสารสัญญาต่างๆที่เสียเปรียบ และมีความละเอียดรอบคอบในการตรวจเอกสารต่างๆให้ดี และท่านจะมีเกณฑ์อาจถูกดำเนินคดีฟ้องร้องกันได้ การเจรจามีความผิดพลาด ทำอะไรก็ไม่สำเร็จดังใจในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ไพ่แสดงความลื่นไหลของสายน้ำ การเคลื่อนไหว การเดินทาง ลาภผลทางการเงินอย่างไม่ถูกศีลธรรม การระหกระเหินจากถิ่นที่อยู่ไปไกล จึงจะตั้งหลักได้ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงด้านลักษณะนิสัย ท่านจะชอบใช้ชีวิตอยู่กับการเสี่ยงโชค ทำได้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด แม้จะต้องเสพสมมัวเมากับอบายมุขทุกชนิด แต่ท่านยังมีความสามารถในการควบคุมสติ มีความสุขุมเยือกเย็น ไม่ทำอะไรที่วู่วาม ไพ่แสดงด้านการงาน การทำการใดๆในช่วงนี้ของท่านต้องมีความรอบคอบ ทำอะไรควรระมัดระวังเป็นพิเศษ และตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านอาจได้เงินมาด้วยความไม่สุจริต แถมยังใช้จ่ายเก่งสุรุ่ยสุร่าย ไม่เหลือเงินเก็บหรือเหลือเงินไว้ใช้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวสัมพันธ์กันในเรื่องของอบายมุข ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะหลงติดกับเพื่อนจนมากเกินไป ชอบใช้ชีวิตที่สนุกสนานและฝักใฝ่อยู่กับอบายมุข ท่านควรหันมาใส่ใจดูแลบุตร หรือบริวาร เพราะมีเกณฑ์ที่บุตรจะได้ความเดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือจากท่านได้ในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ไม่มีอะไรพิเศษในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ หรือเรียกได้ว่าอับโชค สิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวงการพนัน หรืออาจสูญเสียทรัพย์สินเงินทองจากการเล่นการพนัน สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงความลื่นไหล ผิวไหลของสายน้ำที่ช่วยให้อยู่เย็นเป็นสุข แต่ในบางเวลาก็ไม่มีความแน่นอน เปรียบเสมือนน้ำขึ้นน้ำลงได้เสมอ หรือมีทักษะในการพูด มีการเจรจาที่มีหลักเกณฑ์ หว่านล้อมเก่ง มีการวางแผนที่ดี ไพ่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัย ผู้ที่เปิดไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไว อ่อนไหว อ่อนผ่อนตามได้ง่าย ไม่แข็งกระด้าง ไม่ค่อยชอบขัดใจใคร แต่มีนิสัยนักเลงถึงไหนถึงกัน ไพ่แสดงถึงด้านการงาน มีเกณฑ์ในเรื่องงานที่ได้ดำเนินการติดต่อไว้ อาจยังไม่ได้รับคำตอบ หรือทำงานไม่สำเร็จ การงานยังไม่ดีเท่าที่ควร ด้านการศึกษาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอีกเช่นกัน ส่วนการติดต่อเจรจายังไม่เป็นเรื่องเป็นราว เปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ อาจมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ ดังนั้นให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ อาจเกิดความเสียหายได้ และอาจมีข้อผิดพลาดจากเอกสารได้ ท่านจะได้รับเช็คเด้ง และควรสงบปากสงบคำไว้บ้างจึงจะดี เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะมีการเงินที่ดี มีความลื่นไหลเหมือนสายน้ำ การเงินคล่องตัวไม่ติดขัด เรื่องเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเช็ค จะผ่านราบรื่นไปด้วยดี ไม่มีปัญหาใดๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่เชื่อใจไม่ค่อยได้ ในช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจากเพศตรงข้ามไว้ให้ดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องมีความรักใคร่เข้าใจกันได้ดีอยู่เย็นเป็นสุข และให้ระวังท่านจะมีเกณฑ์ที่บุตรจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ หรือเป็นกรณีที่บุตรขาดการดูแลเอาใจใส่ที่ดีจากท่าน ซึ่งท่านควรหันมาให้ความสนใจและเอาใจใส่ดูแลจะเป็นผลดีต่อครอบครัวของท่านในอนาคต ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์มีเรื่องมีราวอาจถึงขั้นทะเลาะวิวาท ชกต่อยหรือถูกทำร้ายร่างกายได้ หากมีการเดินทางไกลจะไม่ดีในช่วงนี้ ดังนั้นถ้าต้องการท่องเที่ยวหาความสุขอาจไม่รับความสนุกสนาน ดังที่ใจคิดไว้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ อับโชค หากจะคิดทำการสิ่งใดจะไม่สำเร็จผล เอกสารสัญญาต่างๆ มีแต่ปัญหาไม่มีความเรียบร้อย ดังนั้นท่านที่ได้ใบนี้ควรระมัดระวัง จะพบกับอุปสรรคและมีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากเอกสารสัญญาที่ไม่ถูกต้อง ควรเร่งรีบแก้ไขโดยด่วน ท่านจะตกอยู่ในสถานะหัวเดียวกระเทียมลีบ ขาดการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง ไม่มีแม้กระทั่งผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงความลื่นไหล ผิวไหลของสายน้ำที่ช่วยให้อยู่เย็นเป็นสุข แต่ในบางเวลาก็ไม่มีความแน่นอน เปรียบเสมือนน้ำขึ้นน้ำลงได้เสมอ หรือมีทักษะในการพูด มีการเจรจาที่มีหลักเกณฑ์ หว่านล้อมเก่ง มีการวางแผนที่ดี ไพ่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัย ผู้ที่เปิดไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไว อ่อนไหว อ่อนผ่อนตามได้ง่าย ไม่แข็งกระด้าง ไม่ค่อยชอบขัดใจใคร แต่มีนิสัยนักเลงถึงไหนถึงกัน ไพ่แสดงถึงด้านการงาน มีเกณฑ์ในเรื่องงานที่ได้ดำเนินการติดต่อไว้ อาจยังไม่ได้รับคำตอบ หรือทำงานไม่สำเร็จ การงานยังไม่ดีเท่าที่ควร ด้านการศึกษาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอีกเช่นกัน ส่วนการติดต่อเจรจายังไม่เป็นเรื่องเป็นราว เปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ อาจมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ ดังนั้นให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ อาจเกิดความเสียหายได้ และอาจมีข้อผิดพลาดจากเอกสารได้ ท่านจะได้รับเช็คเด้ง และควรสงบปากสงบคำไว้บ้างจึงจะดี เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะมีการเงินที่ดี มีความลื่นไหลเหมือนสายน้ำ การเงินคล่องตัวไม่ติดขัด เรื่องเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเช็ค จะผ่านราบรื่นไปด้วยดี ไม่มีปัญหาใดๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่เชื่อใจไม่ค่อยได้ ในช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจากเพศตรงข้ามไว้ให้ดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องมีความรักใคร่เข้าใจกันได้ดีอยู่เย็นเป็นสุข และให้ระวังท่านจะมีเกณฑ์ที่บุตรจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ หรือเป็นกรณีที่บุตรขาดการดูแลเอาใจใส่ที่ดีจากท่าน ซึ่งท่านควรหันมาให้ความสนใจและเอาใจใส่ดูแลจะเป็นผลดีต่อครอบครัวของท่านในอนาคต ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์มีเรื่องมีราวอาจถึงขั้นทะเลาะวิวาท ชกต่อยหรือถูกทำร้ายร่างกายได้ หากมีการเดินทางไกลจะไม่ดีในช่วงนี้ ดังนั้นถ้าต้องการท่องเที่ยวหาความสุขอาจไม่รับความสนุกสนาน ดังที่ใจคิดไว้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ อับโชค หากจะคิดทำการสิ่งใดจะไม่สำเร็จผล เอกสารสัญญาต่างๆ มีแต่ปัญหาไม่มีความเรียบร้อย ดังนั้นท่านที่ได้ใบนี้ควรระมัดระวัง จะพบกับอุปสรรคและมีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากเอกสารสัญญาที่ไม่ถูกต้อง ควรเร่งรีบแก้ไขโดยด่วน ท่านจะตกอยู่ในสถานะหัวเดียวกระเทียมลีบ ขาดการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง ไม่มีแม้กระทั่งผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งการดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ท่านที่รับฟังคำทำนายนี้ให้ความสำคัญกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมีของผู้รับคำทำนายตลอดไป